วันนี้นะคะ พวกเราก็จะมาเป็นแฟนกับเจมส์พัทนะคะหนึ่งวันว่าแล้วทำไมแปะไม่ได้
อะไร
เพราะตรงกลางใจมีแต่เธอไงที่รัก
โอ้ย
ไปเดี๋ยว
ดีใจไหมครับน้องๆ
ตอนนี้นะคะ เราก็มาเที่ยวกันที่บ้านศิลปินนะคะ เดี๋ยวเราจะมา
บ้านศิลปิน
วาดรูปนู่นนี่นั่นกัน
บ้านใครวะบ้านศิลปิน
บ้านกูกูเป็นนักร้อง
ศิลปินไหน
แต่ก่อนจะไปดูนะคะ อย่าลืมกดติดตามพวกเรานะคะ ให้ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น subscribe
พอข้าจะไปเต้นกาโอคนเดียวที่
ฮ่องกงไม่ใช่ เต้นกันหมดเลย
<laughs> เอาไม่ใช่
ไปเดี๋ยวไปดีกว่าค่ะทุกคน
โอเค เฮ้ยอะไรเนี่ยใส่ใส่เสื้อตัวเจเอ้ยไม่ใช่ดิสร้อยตัวเจเนี่ยเอ้ยอะไรเนี่ย
เอา ก็หมายถึงเจมไง
เฮ้ยเอามาจากไหนเนี่ยฮะ
เราซื้อมาแล้วจริงๆเราแอบชอบเธอมานานแล้ว
อ๋อ
ยังมีเธอในทุกเวลา ไม่สอหาอะไรเพิ่มเติม
นี่มันมันคิดจริงอะครับมันซื้อสร้อยตัวเจมาเนี่ย
ไอ้มึงเลย ใช่ คิดจริง
แจกเสื้อ HAHE limited ฟรี พร้อมลายเซ็นสีทองของสมาชิกครบทุกคน จำกัดแค่เพียง สิบ ตัวในโลกนี้เท่านั้นนะ กติกาก็ง่ายๆ เพียงลงทะเบียนใต้คลิป และตอบคำถามให้ถูกต้อง สิบ คนแรกที่ตอบได้เร็วที่สุดก็รับไปเลย มาเล่นกันเยอะๆนะ
ตอนนี้นะคะเขาก็ เดินไปกันหมดแล้วเหลือแต่เราเธอเราเราอยากกินอันนี้ให้เธอให้เธอกิน
เดี๋ยวก็ได้กินเดี๋ยวก็โดดลงไปกินในน้ำไง ก็เดี๋ยวให้ปลากินก่อน
มันบอกว่ามันจะโยนจะโยนอาหารปลาลงไปแล้วก็
แล้วก็
ให้หนูลงไปกินในน้ำมึงหวานกับกูมากเลยมั้งเนี่ย
โดดลงไป เอาไม่มีใครเลยนี่หว่า ตอนนี้นะมีแค่เรากูอยากอยู่กับเพื่อนมากตอนนี้
ดูแต่ละคน
อยากพูดมากเลย
ดีมากเลยแต่ละ อันนี้ขนาดกูเป็นผู้หญิงนะเนี่ย
ข้าวกูมองไม่ไม่เห็นหน้ามึงเลยตอนนี้
เจมมันไม่สนใจหนูแล้วตอนนี้มันใจวกแวก ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่บ้านพึ่งศิลป์นะคะเป็นในบ้านศิลปินนี่แหละทุกคนมันจะเป็นแบบให้เราแบบร้อยลูกปัดข้อมือแล้วก็
หน้าร้อยมาก
<laughs> ระบาย
ผมอยากร้อยแล้วครับพี่
หน่อยอะ
ฮะ
มองผู้หญิงคนอื่น
อะไรครับไม่ได้มองไม่ผมมองลูกปัดอยู่โอ้โหมีแต่อันสวยๆมีแต่อันงามๆแต่ว่าเธอก็ยังคงงามไงที่สุดในแดนสยาม
อันนี้เป็นแฟนเราเป็นแฟนกันอยู่นะหนึ่งวัน อ๋อ อ๋อแล้วเราอ่ะ อ๋อ เรามี อันนี้นะคะ โหคนเยอะมาก นี่เรามาถูกวันเนาะ เรามาถูกวันใช่ปะ เจมส์ทำอะไรดี ทำเคสโทรศัพท์ไหม
ฮะ
ทำเคสโทรศัพท์ไหม
ไหน มีด้วยเหรอเคสโทรศัพท์
ไม่รู้ไปซื้อก่อน
มีเคสโทรศัพท์ด้วยเหรอ
เฮ้ยเอากระจกไหม มานี่มานี่มา เจมส์เอาอะไรดี
ฮะ
อยากระบายสีด้วยแต่กลัวจะไม่อยากได้อันนั้นอะ แต่ก็อยากได้อันนี้ด้วย
เอามันทุกอย่างเลยดีกว่า
อันเอาอะไรดีอะ เคสโทรศัพท์มีมีเคสไหม
นี่ไงเคสโทรศัพท์เออ
บ้าไม่ใช่ของกู
<laughs> นี่ครับเราก็ทำเสร็จแล้วนะครับ
เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะอ๋อเราสามารถเอาแบบ เป็นอย่างนี้ได้แล้วก็ไปวาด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 
ทำ
เจมเจมเลือกให้หน่อยเอาเอากระจก
เอาอะไรเอาสักอย่าง
เอาเอากระจก
เดี๋ยวเอาเคสโทรศัพท์เอากระจกเอาอะไรได้ใช้ประโยชน์ตอนนี้หวีอะ
หวี เออเอาอะไรเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เอาหวีดีกว่าเนาะ
เอาหวีไง เออ
เอาเป็นอย่างนี้นะฉันชอบ Toy Story นะ
เอออุ้ยมี Toy Story อ่ะ
เออมานี้ เอาหวี สี
สีฟ้า
ฟ้า เจมชอบสีเดียวกับหนูเลย เจมเอาอะไรเลือกอย่างหนึ่ง เอานี่ไหม
ไม่เอา
และส่องความรักของเรา เอ้ยอันนี้มันคือกล่อง
อันนี้อะไรวะเนี่ย
กล่องหัวใจ เฮ้ย
โต๊ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือโคตรน่ารักอ่ะ
เฮ้ยหรือว่า อันนี้ไม่เอา
อันจิ๋วโคตรน่ารักอ่ะ
เออพวงกุญแจคู่
เออพอดีเป๊ะโอ้โหแน่นเอียด
พอดีไม่เอาอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะข้างหลังเป็นอย่างนี้ไหม
เฮ้ยเราใช้สิบเอ็ดเหมือนกันเลยอ่ะ
ใช่แล้ว ใช่โทรศัพท์คู่
เออโทรศัพท์คู่
ว่ารักเรายังชัดเจนในหัวใจ ยังไม่ชัดจนกว่าเธอนั้นจะมองเห็น
ไม่ใช่บังเอิญ เอาใช่ใช่
เอาปะเอานี้แหละ
เอานี้ค่ะ
อืม
อืมเฉยๆก็เล่าอ่ะงอนอุ้ยมี Tom and Jerry ด้วย
ไหนบอกจะเอา Toy Story
ไม่อันนี้ทำเคสโทรศัพท์ก่อนช่วยเลือกหน่อยสิ อ่ะอันนี้เลือก Toy Story ให้หน่อยเฮ้ยต้องเอาอันนั้น
ยังมองไม่เห็นสักตัว Toy Story อยู่ไหนวะ
อ่ะเอาอันนี้ไปเลือก Toy เดี๋ยวเราให้เจมเลือก เลือกเป็น Toy Story ให้เรานะคะ
ไม่เอา Toy เอา Joy ไปก่อนแล้วกัน
อุ๊ย
จอยสตอรี่
แฟนชื่อแฟนเก่าเหรอ
ฮะไม่ใช่นะ
นี่หนูเหมือนหนูเหมือนแฟนกันยัง แบบพูดนิดๆหน่อยๆเหมือนไอ้นี่เลย
ครีมพวกนี้ห้ามหยิบลงบนจานนะคะ
ดีบนบนหน้าได้ไหม เพราะเขาจะได้น่ารักไง
ตลกเหรอ
เฮ้ย นี่ไงบัตไลเยีย ทำไมมันเป็นแบบนี้อะ
ทำไมบัลไลเยียหน้าเหมือนลิงเลยวะ
ดูอันนี้ดีกว่า
มีบาร์บี้ด้วยเหรอ I'm a Barbie girl in my Barbie world
พี่ NEGI กั้นขำทำไมอ่ะ
ไอ้
อันนี้เท่ดีว่ะ
ว่าแล้วโซโลจริงด้วย หันไปเห็นชอปเปอร์
เนี่ยสวยไหม
ครับ
ครับ
ครับสวย
จริง อันนี้คืออะไรอ่ะ สักพัก กล้องสลับตุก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 
เอาเร็วดิเอารอ
นี่ เออสตอรี่ ข้างบนสวยมาก ข้างนอกข้างนอก
เออมานั่งนอก
นี่ทางนี้ แต่ถ้าเรานั่งทำไปทำมาแล้วเราทำของหล่นนะ นี่นะคะเราได้แล้ว สองอัน อาเจมอ่ะ จะขาดใจเจมไปไหน
ยังไม่รู้ว่า
ทำอะไร
<laughs> กูตักสีมาก่อนแล้วเออก็เรามาดูกันว่ามันจะเละแค่ไหน
สักพักไปวาดกระเป๋าหนูอะไรทำอะไรอะทำเกี่ยวกับอะไรเคสเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันก็คือเอามาก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปรอดูตอนจบ
ใช่ไหม
ฮะ
อันนี้นะคะหนูก็ทำเป็นสองอันถกมาใกล้ๆ อันนี้เป็นสองอันนะคะหนูทำหวีกับ เคสโทรศัพท์อันนี้หนูจะทำแบบแนวคิตตี้อันนี้ก็จะเป็น Toy Story นะคะเดี๋ยวเราจะทำเป็นขอบสีชมพูนะคะแล้วด้านในสีขาวเหมือนหนูทำไม่ได้อยู่อะดินสอพองอะ เจม มึงเหมือนละเลงกาวอะ หนัก หนักกว่ากุย
ลองพื้นลองพื้น
ตอนนี้คืออาจจะจิ้นกันน้อยหน่อยนะคะทุกคนเพราะว่าต่างคนต่างตั้งใจ ฮัลโหล ไม่โบกมือให้เจมส์ หนูไม่อยากให้แบบเขาแบบ ทำสีให้หนูแบบสมมุติว่า คืออยากเอามาทีเดียวเพราะอะไรปะเวลาแบบ เผื่อผสมสีไม่ได้สีนี้แล้วไง
ก็ว่าไปเคสกูก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
ไปถึงเคสเหรอ
ฮะ เคสเลยก็พูดถึงเคส
ฉันมันคนไม่มี สิทธิ์
ไม่มีจิ้นขนาดนั้นนะคะทุกคนเรา เรารักกันแบบ hardcore เจมส์ สวยไหม
สวย
แฮป
มารินเคสกูสวย
หล่อปะ
สวยแล้วเนี่ยลงแค่รองพื้นเสร็จแล้วครับทุกคน
อันนี้ใกล้เสร็จแล้ว อันนี้หนูได้ขอบแล้วเริ่มปวดมือละเจมหรือล่าจะทำหัวใจตรงกลางไหม
ไหนก็ไหนๆละ
ทำหัวใจไหม
ฮะ
สีชมพูทำหัวใจไหม
เออกูควรจะทาข้างๆไหมวะ
จะได้แบบ จะได้แบบจะได้จำไงว่าเป็นเจมเขียนเจ อันนี้หัวใจ ไม่ใช่ ไม่ใช่หัวใจ ใช่อยู่ไหม เจมมันใช่หัวใจไหมเจม
ไม่ใช่ <laughs> มึงวาดอะไรอ่ะ มันคือก้อนอะไรอ่ะ
มึงให้กำลังใจกูหน่อยสิ มันคือหัวใจ
นี่ครับดูหัวใจนะครับ
แดน
แล้วดูดูด้านด้านหลัง <laughs> มันคืออะไรอ่ะ
มันคือหัวใจเดี๋ยวเราเอาสีขาวลงแล้วเดี๋ยวเราเรียกเจมเจมกับข้าวมันจะดูไม่สวีทนะคะทุกคนเดี๋ยวเราเรียกเธอเขาเหมือนแฟนกันเลยสักพักติด ติดเรียกอยู่เรียกตลอดเลยทีนี้ ไม่เธอต้องรอให้มันแห้งก่อน นี่ดูเจมเฮ้ยเธอ เธอดู เธอเธอเติมเหนือหน่อยไหม
อย่า
<laughs> เจมสวยไหม
สวย
หมายถึงเคสเหรอ
ข้าว
มันอีหนูมันทำไง
อะไร รักมาก
อ๋อรักมาก
ยังไม่เห็นหน้าเลยเดี๋ยวไปดูหน้า
อ๋อ
ในกล้อง
หนูเชื่อก็ได้ ต่อไปต่อไปเราทำเสร็จแล้วเอ้ยหรือเอ้ยเดี๋ยวเราบีบครีมให้เสร็จเลยนะแล้วเราก็
แล้วก็จุ่มนม Nope.
ไม่แล้วเมื่อไหร่อ่ะ ลองพื้นนานแล้วเนี่ย
มันไม่แห้งสักทีเนี่ย
เธอช่วยเราแปะหน่อย มัน <laughs> เจมเจมมันเอาออกมาไม่ได้แล้วเจม
<laughs> กระดาษทิชชู่ไง
งอน อย่ามาจับเจ็บ อย่ามาจับเจ็บ อุ้ยดู
แปะ
โอ้อยู่เฉยไหมไปทำไข่ดาวไป แล้วให้เจมไปทำไข่ดาวเฮ้เด้ ใส่ไหม
สวย ว้าเรียบร้อยไงสวยไหมล่ะเรียบร้อย อุ้ยสวยสุดๆเลยอันนี้ชอบ
ไม่ ว่าแล้วทำไมแปะไม่ได้เพราะตรงกลางใจมีแต่เธอไงที่รัก
อะไร โอ้ย
เอาหอมเร็ว
ไม่หอมเหม็น
รู้ได้ไงว่าเหม็นมันเคยหอมหนูไง
ไม่ใช่
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกค
อ่า
น อันนี้ของหนู อันนี้ของเจมส์
เดี๋ยวมันเอียงสิมันจะหก
อ๋อ ของของของเจมส์สลักชื่อหนูกับเจมส์ไว้ด้วย เล็บดำด้วย เล็บกูอันนี้ของหนู รอแห้งนะคะ มีสองอัน อันเนี้ยสองอันเนี้ยหนูใช้ทุกวันอยู่แล้ว อันเนี้ยหนูเลือกเอง แต่อันเนี้ยเจมส์เป็นคนเลือกให้หมดเลย เจมส์บอกให้เอา Toy Story ก็เลยเอา Toy Story
แจกเสื้อ HAHE Limited ฟรี พร้อมลายเซ็นสีทองของสมาชิกครบทุกคน จำกัดแค่เพียง สิบ ตัวในโลกนี้เท่านั้นนะ กติกาก็ง่ายๆ เพียงลงทะเบียนใต้คลิป และตอบคำถามให้ถูกต้อง สิบ คนแรกที่ตอบได้เร็วที่สุดก็รับไปเลย มาเล่นกันเยอะๆนะ
อุ้ยอันนี้มันมันเอาไว้เขียน เขียนแล้วแขวนอะ อุ้ย ตรงนี้สวยมาก feel ไทยๆ นี่เรานั่งตรงนี้ไหม นี่นั่งนี่ เฮ้ยเฮ้ยพายุมา
ยิ้ม
กูว่าฟันกูแน่เลย
แล้วทำไมสวยจังเลยเนี่ย
แต่ ลองลองก่อน
โอ้ย
หน้าแบบสวย
นี่นั่นหน้าข้าว
ตุ๊กตาคู่รัก แล้วก็จบไปแล้วนะคะกับการเป็นแฟนกับเจมส์พัทนะคะหนึ่งวันเป็นไงชอบกันไหมเราก็มาเที่ยวกันที่บ้านศิลปินนะคะก็สามารถมาตามเราได้นะคะที่คลองบางหลวงนะคะทุกคนแล้วก็ ถ้าชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น sub ด้วยนะคะก็พวกเราก็จะได้ไปฮ่องกงนะคะทุกคนแล้วก็เนี่ยจริงๆอ่ะพวกเราอ่ะจะแขวนป้ายเขียนชื่อเจมส์กับข้าวนะคะแขวนป้ายแต่ว่าเสียดายมันหมด
เสียดายจริงๆเลยครับเนี่ยเฮ้ย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะเจมส์
ดีแล้วครับที่มันหมดอ่ะ
คิวร้องไห้
どんな言葉でも表せないこの僕の愛。たまには言い過ぎた。
เรายังไม่เลิกกันอันนี้ยังเรายังไม่เลิกกัน
แต่ใกล้แล้วไง
เออใกล้เลิกกันแล้วอ๋อเริ่มแตกร้าวความรักอันนั้นเดี๋ยวก่อนเราจะจากกันไปเราจะเลิกกันก่อนไหม
มันเริ่มแตกร้าวแล้วความรัก ใช่ เลิกกันเลย อยากเริ่มมาตอนนั้น
เลิกกันแล้วก็จีบกันใหม่ก็ได้
ไม่
เอ้า
เบื่อ
เบื่อ
รำคาญลำไยลำยอง
นั้นเราเลิกกันเถอะนั้นเราเลิกกันเถอะ
เลย
อ่ะวันนี้นะคะ
ยินดี
เราไปก่อนนะ บ๊ายบายเราเลิกกันแล้ว
ครับผม